ตัวแมลงวันบินผ่านยังไม่ได้ครับ
ก็ถือว่า เรือคู่นี้นั้นอยู่ที่หนึ่งที่สองของตารางครับ
ถูกนะครับคู่นี้
แล้ว ก็พูดครับว่า
คู่นี้สนามบินพิษโลกยังต้องหยุดบิน
ก็พูดง่ายๆครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาสองสามสนามแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพชรธงชัยครับที่ทำได้ แต่วันนี้เที่ยวแรกพลาดกับสิงห์ปลาทอง ออกมาแล้วเว้ย คู่มันในรายการวันนี้ล่องน้ำแดงเรือดีนามว่าสิงห์ปลาทองดูช่วยเที่ยวนี้ล่องน้ำน้ำมันเพชรธงชัยจะตามทันไม่ทันวันนี้อันตรายด้วยดูตามสายตาเพชรธงชัยในตามอยู่ในขณะนี้ด้วยดูตามสายตาสิงห์ปลาทองได้เปรียบสิงห์ปลาทองได้เปรียบเอาละเว้ยไม่แน่ไม่นอนดูความเหนียวความแน่นใครจะเหนียวใครจะแน่นใครจะหนักกว่ากันดูตามสายตาสิงห์ปลาทองหนีปลาทองหนีธงชัยได้ดีขี่ทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันต่างคนต่างเบียดต่อตาสีแดงจะได้เปรียบเล็กน้อยพี่มาครับในน้ำสิงห์ปลาทองเพชรธงชัยเบียดเลยเว้ยธงชัยเริ่มจะเบียดแล้วธงชัยจะแซงแล้วแต่ปลาทองปลาทองยังนำเล็กน้อย
อะไรวะเนี่ย
ราชนิเกินครับราชนิเกิน
รอผลการตัดสินครับ รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่เดียวครับ
โอ้โหหมดหมดก๊อกเลยปลาทอง
แพ้ใครได้ใครเสียซัดกันมาดูเดียหัวเที่ยวนี้ ต่างคนวิ่งใส่ไม่พายกันสูสีดูสิเที่ยวนี้อะไรไป
เที่ยวไหน
ก็จะอับปะพายขยันขยีปลาทองลึกก็ดีน่าดู ปลาทองออกน้ำแดงพายแซงพายสู้
หายตู้
ปลาทองน้ำแดงพายทั้งแซงพายสู้เพชรธงชัยพายหมูแม่ไต
แม่ไต
เอาว่าใครกันแน่ พ่อแม่พี่น้องพวกเรือทั้งสองสุดมาน คนดูที่มา หัวใจไว้วันโปรดฟัง นะท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
โปรดฟังนะท่าน ทั้งหลาย เรือที่ชนะ
ไผล่ะ
จะบอกพี่น้องก็ชื่อว่าสิงห์ปลาทองนั่นอย่างไร
คณะกรรมการตัดสินไม่รอช้า ยกธงให้สิงห์ปลาทองสิงห์ปลาทองชนะครับเป็นว่าสิงห์ปลาทองชนะไปทั้งสองเที่ยวครับพี่น้อง